ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมกำลังยืนอยู่กับท่านปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองครับคุณชัยยุทธเหลืองบุษราคำครับสวัสดีครับครับท่านปศุสัตว์วันนี้มาเยี่ยมอเนกจังหวัดอ่างทองครับครับเป็นยังไงบ้างครับได้พบเห็นอะไรและมีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
ครับเอ่ออเนกฟาร์มนะฮะอเนกฟาร์มเนี่ยเป็นเอ่อเครือข่ายของปศุสัตว์ที่เราให้การดูแลแล้วก็สนับสนุนนะครับเป็นฟาร์มนกกระทาที่อยู่ในจังหวัดอ่างทองและมีเอ่อการดำเนินการในในรูปกลุ่มนะฮะกลุ่มเกษตรกรเราก็พยายามส่งเสริมและให้ปรับรูปแบบให้ได้มาตรฐานแล้วก็จัดการฟาร์มให้มีความเป็นมาตรฐานให้เป็นสากลเพื่อที่เราจะได้สนับสนุนให้มีการส่งออกนำรายได้เข้าประเทศครับ
ครับท่านมีโอกาสที่จะมาตรวจสอบหรือมาเยี่ยมเยือนอเนกฟาร์มบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยฮะก็เดือนละก็ประมาณหนึ่งครั้งนะเป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ภารกิจนะแต่ก็พยายามที่จะมาพูดคุยเพื่อให้ได้รับความรู้จากตัวเขาด้วยต
ครับ คัรับ
วท่านเองเนี่ยเป็นคนมีความรู้มาก
ครับ
ในเรื่องของนกกระทา
ครับ
แล้วผมเองก็มีเรื่องของเรื่องโรคระบาดเรื่องของการจัดการฟาร์มก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ครับ
นะเพื่อให้เกิดการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะฮะ
ท่านมีโอกาสที่จะนำเกี่ยวกับความรู้จากอเนกฟาร์มไปช่วยเกษตรกรในด้านปศุสัตว์ของจังหวัดอ่างทองยังไงบ้างครับ
ครับก็แน่นอนนะฮะไอ้ความรู้ที่ผมมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็จะทำให้ผมเองเนี่ยมีภูมิความรู้ได้ไปถ่ายทอดให้เกษตรกรได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆเอามาใช้กับเกษตรกรแล้วก็ สิ่งที่เกื้อหนุนกันภายในฟาร์มเนี่ยสิ่งผลพลอยได้พวกปุ๋ยนะขี้ขี้นกกระทาเนี่ยเราสามารถหรือเปลือกไข่นะเราก็ไปใช้เป็นปุ๋ยเป็นเอ่อไปใช้ในการเกษตรอื่นได้นะครับ
ครับเอ่อตอนนี้นะครับเอ่อเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองนั้นสถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับโดยรวมครับ
ครับในสัตว์ภาพรวมที่เป็น เด่นๆนะฮะของอ่างทองเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีเป็ดไข่นะครับซึ่งเป็นระดับต้นๆของประเทศนะแล้วก็ไก่ไข่ อ่าแล้วก็นกกระทาสุดท้ายก็คือเรื่องแพะตอนนี้เรากำลังส่งเสริมให้ เกิดการพัฒนาเป็นกลุ่ม แพะแปลงใหญ่ตำบลลำมะสักอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองอันนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากนะเป็นอาชีพใหม่ที่เกษตรกรเลี้ยงและมีรายได้ในภาวะภัยแล้งเนี่ยเหมาะสมมากเพราะว่าแพะเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ทนแล้งได้ดีใช้น้ำน้อยและสามารถกินพืช เช่นกระถินเนี่ยได้โดยที่สัตว์อื่นไม่สามารถกินได้นะกระถินสดนะฮะสามารถกินได้นะครับก็เพราะฉะนั้นใช้ประโยชน์จาก วัสดุในพื้นที่ได้ง่ายนะฮะแล้วก็มีกำไรสูงถ้าเกษตรกรเริ่มต้นแล้วก็ดูแลให้ได้มาตรฐานก็สามารถส่งขายได้ในตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศได้ครับ
ครับถ้าต่างประเทศยังพอเชื่อถือแต่ในประเทศเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมรับประทานแพะกันเลยอะครับถึงเราส่งเสริมไปแล้วเขาจะเขาจะแพะจะเหลือจะขายไม่ออกเป็นไปได้ไหมครับ
เอ่อ ตอนนี้แนวทางนะครับกรมปศุสัตว์เนี่ยพยายามส่งเสริมในเรื่องเอ่อเรื่องการเลี้ยงแพะ
อืม
ซึ่งจะมีจัดการจัดงานแพะแห่งชาตินะฮะที่จังหวัดสิงห์บุรีใกล้เคียงกับจังหวัดอ่างทองนี่แหละ
เลยครับโอ้โฮ เลยครับ ครับ
นะฮะก็ ในประมาณเดือนสิงหาซึ่งเราก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของแพะเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้มีตลาด แปรรูปทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมเป็นเนื้อหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่กระป๋องหรือเป็นแพ็กเกจอื่นๆแล้วแต่เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้ได้จำหน่ายในทางการตลาดแล้วก็
อืม
ส่งเสริมให้เกิดการบริโภค
ครับ
คนไม่เคยกินนะฮะไม่เคยกินก็จะได้กินในงานนั้นนะฮะ
อ๋อครับ
ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่กรมปศุสัตว์ส่งเสริม
โอ้โฮ
ระยะเริ่มต้นแต่คนเนี่ยตอนนี้นะฮะกินแพะเพิ่มมากขึ้นเลยนะฮะ
โอ้โฮ เหรอครับ
ครับครับ
โอ้ดีจังเลยครับท่านเพราะว่าแพะเนี่ยมีประโยชน์มากมายหลายอย่างแคลอรี่ก็ต่ำ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีโปรตีนสูงดีด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วผมคิดถึงว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่อเหตุการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า บ้างเหตุการณ์ต่างๆเศรษฐกิจตกอะไรเงี้ยมันทำให้กำลังใจของคนที่ทำปศุสัตว์ที่อ่างทองเนี่ยเอ่อ ตกไปบ้างเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่คิดจะพัฒนาใหม่หรือเปล่าครับในความเห็นของท่าน
อ๋อไม่ฮะในในวิกฤตก็มีโอกาสนะครับเกษตรกรในจังหวัดอ่างทองเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด
เออครับ
สิบเก้า มากนักนะฮะ
อ๋อครับ
โดยเฉพาะเกษตรกรที่เลี้ยงเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยนะครับเพราะตลาดตลาดของเราเนี่ยตอนนี้มันสามารถไปได้นะฮะไปได้เพราะอยู่ใกล้ใกล้ใกล้เมืองเมืองใหญ่
ฮะ โอ้โฮ ครับ ครับ
อย่างเช่นกรุงเทพอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันไม่มีปัญหาในเรื่องของการตลาด
อืมท่านจะมีกำลังใจที่จะพัฒนาการตลาดให้มากขึ้นมากขึ้นกว่านี้พัฒนาวงการปศุสัตว์ให้มากขึ้นกว่านี้อีกหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ ก็นโยบายของท่านอธิบดีเนี่ยท่านเน้นตลาดหรือนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ใช้ตลาดนำการผลิตเราก็เวลาทำงานในพื้นที่เนี่ยเราก็จะยึดยึดตลาดไว้ก่อนว่าตลาดต้องการอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งเสริมผู้ผลิตให้เป็นไปตามที่ตลาดต้องการ
ครับ
เราจะไม่ให้ส่งเสริมให้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหรือทำอาชีพแล้วก็ไม่มีตลาดเราไม่ทำครับ
ณวันนี้เกษตรกรยังมีกำลังใจปศุสัตว์ยังมีกำลังใจอยู่นะครับ
ครับมีกำลังใจฮะครับ
ครับโอ้ครับขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้มีโอกาสมาที่จังหวัดอ่างทองที่นี่มีทั้งการเกษตรและการปศุสัตว์ที่มีการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นอยู่เรื่อยๆและเราจะมีกำลังใจประเทศของเรายังมีคนคิดที่จะพัฒนาด้านการปศุสัตว์และการเกษตรเรามีกำลังใจครับขอบพระคุณมากนะครับท่านปศุสัตว์จังหวัดครับ
อเนกฟาร์มนกกระทา ฟาร์มนกกระทาที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ดำเนินงานโดย อเนกสีเขียวสด เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ให้คำปรึกษาอาชีพการเลี้ยงนกกระทา ลงทุนน้อยรายได้ดีที่อเนกฟาร์ม